โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะ ผมอยู่ผมเอโทซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเอ่อรีวิวดาบทั้งหมดในเกมเนี่ยเออเอโปพินนะครับผมนะเออแต่ว่าดาบที่ผมจะมารีวิวทั้งหมดนี่นะครับผมจะไม่สอนหาแค่จะมารีวิวทั้งหมดในเกมนะครับผมซึ่งจะไม่รวม game pass นะครับผมซึ่งนี่ครับผม game pass มันจะมีดาบ game pass อยู่นะเออผมจะไม่นับนะครับผมนะเออ โอเคมาเริ่มจากดาบแรกเลยนะครับผมก็คือดาบซิด คาเกโนนะครับผมนะเออ มาผมนะ มีทั้งหมดเออ มีทั้งหมดกี่ skill วะห้า skill นะครับผมนะเออ skill Z นะครับผม การฟันแบบนี้นะแล้วก็ skill X นะครับผม เป็นการปาดไปอย่างนี้นะ อ่าแล้วก็ skill C เป็นการฮิวเลือดนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ skill V นะครับผม I am Atomic นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งไม่รู้ว่าคนดูจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะเออ ผมจะลองเปิดเสียงนะไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่า น่าจะได้ยินแหละมั้งโอเคมา สามสองหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผมนะโอเคต่อไป skill สุดท้ายเป็นการ buff นะครับผมนะ นี่นะผมปึ๊บ เปิดโหมด buff แล้วอ้าว มันก็จะ buff นะแต่ว่าทำไมมันไม่มีออร่าขึ้นวะ ปกติจะมีออร่าขึ้นนะเวลาผมกด buff เนี่ยเออมันก็จะเพิ่ม damage หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโอเค ดาบต่อไปที่ผมจะมารีวิวเลยก็คือ ดาบเริ่มต้นเลยคาตานะนะครับผม นี่นะ skill Z นะครับผม ปาดขึ้นแล้วก็ X X มีมี skill เดียวนะครับผมนะนี่การฟันเป็นประมาณนี้นะโอเค ดาบต่อไปนะครับผม เออ double คาตานะแบบ double นะครับผมนะ เป็นแบบคาตานะคู่นะ skill Z ปัดขึ้นมาสองอันนี้แล้วก็ X ไม่มีนะครับผม มี skill เดิมเหมือนเดิมนะอ่ะการฟันก็เป็นประมาณนี้นะ นะโอเค ต่อไปเลยนะครับผมแล้วก็เป็นดาบของ อ่ะ เคียวฮาโลวีนนี่นะครับผมนะ นี่เคียวฮาโลวีนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนหาดาบเคียวฮาโลวีนนะ คิดว่าผมมีทั้งหมดเออ skill Z นะ การปล่อยปล่อยพลังไปอีกนะ แล้วก็ เป็นการแบบ เอาเลือดมาหมุนอะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ skill C นะครับ skill C ไม่มี มีแค่สอง skill นะครับผมนะ โอเค ต่อไปนะครับผมดาบ ดาบอะไรวะ อันนี้เหมือนเป็น เอ่อ ของฮาโลวีนอะเออครับผม ไม่รู้ว่าเรียกอะไรเนี่ย ก็ขอขอโทษด้วยนะโอเค skill Z นะครับผม ปัดขึ้นไปอย่างนี้นะ skill X อ่ะมี skill เดียวเหมือนเดิมเนี่ย โอเค ต่อไป Halloween Blade นะครับผม ซึ่งดาบนี้ผมโคตรชอบเลย แม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ เออ อ่ะ ดูดิ แม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะ แล้วก็ มีทั้งหมด เออสอง skill หรือเปล่านะ skill Z ปาดไปแบบนี้นะ skill X อ่ะ มี skill เดียว แต่ซึ่งสิ่งที่ Amazing ก็คือการถ้าเราฟันไปสามรอบเนี่ย ก็จะแบบมี มีคลื่นออกไปนะ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะ เออ สี่ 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 พูดผิด พูดผิดนะ ต่อไป เออ คาตานะ ฮาโลวีนนะฮะ โอ้โห เนี่ยมี skill ขึ้นด้วยนะ อ่ะ skill Z ใช้ไม่ได้นะครับผมนะ เออ ก็น่าจะ น่าจะใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะ เออ เอาวันนี้ผมมีเอ่อ การรีวิวดาบทั้งหมดใน map เออ เอโปพีทนะครับผม ลิงก์ map อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผม โอเค ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ใครไม่กดไลค์คลิปนี้พ่องตายครับ ไอ้กาก อ้าว กดผิด กูต้องกดปิดนี่วะ <laughs> บ๊ายบายครับคนดู